เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับอันนี้โตโยต้าสามห่วงทนหายห่วง เครื่องเกียร์ดี สีสันยังเงางามตามรูปนะครับ สีสวยๆเดิมๆบางๆพร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลยครับ ขับเที่ยวขับใช้งานขับเดินทางกันได้สบาย มือเดียวเลยครับคันนี้มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ครับ ไมล์แท้ไมล์น้อย ภายในยังสะอาดครับ เกียร์ธรรมดาเบาะหนัง หน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับอันนี้หน้าต่างมือหมุนเล่มเอกสารชุดโอนครบๆสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คันนี้ไม่เคยแก๊สครับน้ำมันล้วนๆสดๆแอร์เย็นภายในสะอาดภาษีเต็มเล่มชุดโอนครบ บอดี้ดีครับช่วงล่างดีเดินทางไกลได้สบาย ราคาเปิดมาที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับขับใช้งานสบายๆรุ่นนี้อึดทน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ